สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับ NTWGaming นะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Modern Warship Update 0.49.0 นั่นเอง ก็คลิปนี้จะมาบอกBattle Pass แล้วก็การอัปเดตใหม่นะครับ ควบคู่กันเลยนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ปิดอันนี้ก่อนโอเคครับผมก่อนอื่นนะผม Battle Pass ในเดือนนี้ก็คือเดือนเมษายนใช่ไหมครับ แล้วผมจะมา บอกรางวัล ก็แล้วกันนะผม แล้วก็ส่วนโอ้ texture ใหม่ด้วยนะครับ แม่รูปแบบใหม่ด้วยสุดยอด ครับผม VIP Pass อันแรกก็จะเป็นATDX นะครับผมเป็นเครื่องบินรบของสัญชาติญี่ปุ่นนะครับแบบนี้เลยแต่ว่า คือนี่มันดูรู้สึกเหมือนของไทยเลยเนี่ยธีมมัน เหมือนของไทยเลย ต่อไปก็ 2,000 ทอง 10 ล้านดอลลาร์ แล้วก็เครื่องบินจู่โจม F3 นะครับ ต่อไปผมเรื่องหนึ่งของฟรีนะครับผมก็จะเป็นเงิน2,500,000 ดอลลาร์นะครับ ต่อไปผมเลเวล3HPJ 17 30 มม. ผมเลเวล3นะครับ เดี๋ยวที่มันเด่นๆนะครับ ฮะ นี่ครับผม X51 Wave Rider ผมเลเวลที่23ต้องเติมนะครับผม แล้วก็ของฟรีกันมาอีกแล้วนะครับผมของฟรีที่ไม่มีของ rare ที่ไม่มีอยู่จริงนะครับ A22 นะครับ แล้วก็ต่อไปผมเลเวลที่25ผมสายเติมนะครับน่าจะเป็น Premium Pass นะครับก็คือ JSS Izumo นั่นเองครับผม กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งแล้วที่จริงผมก็มีเรือลำนี้แหละ ต่อไปผมเลเวล30ก็คือเรียวกัน เรียวกัน ต่อไปผม เลเวล36ก็คือ DS17 นะครับ เลเวล38นี่มันอะไรกันนับเนี่ย GTX 6690มีข่าวลือว่าสามารถทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินได้เราไม่สามารถผ่านอาวุธดังกล่าวได้โอ้ แหมที่จริงแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆเหมือนบูราว่าแหละใช่ยิงมาโดนเป้าหมายปุ๊บมันจะเป็นนิวเคลียร์เลย แหม ต้องมีศึกดวลแล้วแหละครับผมระหว่าง GTX ปะทะกับโนเกีย3310ครับผมอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Modern Warship นะครับ เลเวล39กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม A10 Thunderbolt 2 นะครับ เป็นเครื่องบินจู่โจมหนักนะครับของ tier 2และเลเวล40เรือฟรีเกตลำใหม่ RF Admiral Gorshkov ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอันนี้เป็นเรือฟรีเกตใน tier 3ผมเป็นเรือ ลำแรกเป็นเรือฟรีเกตลำแรกเลย tier 3Arsenal Ship แป๊บนึงนะครับ โหเลเวลสีทองนี่นะ ระดับสีทอง เลือดก็จะมีทั้งหมด 250,000 นะครับ ความเร็ว 20.4 น็อตนะครับ ความคล่องแคล่ว 5 น่าจะอัพเต็ม 6.5 นะครับ อันนี้เลย เขาบอกว่าเรือฟริเกตอเนกประสงค์รัสเซียลำใหม่ล่าสุด พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์นำวิถีออกแบบมาเพื่อแก้ไขงานที่หลากหลายในทุกระยะ เรือฟริเกตที่แบบดูพิษสงร้ายแรงนะครับ แล้วก็อาวุธแรกก็คือเซอร์คอนผมที่เขาล็อกไว้ครับผม เป็นอาวุธเฉพาะเลย เซอร์คอนนะครับผม แล้วก็ S500 2 burst นะครับ แล้วก็มี A192 อาร์มาร์นะครับ ต่อไปผมตอร์ปิโดใหม่ผม UGST Physics นะครับผม 2 burst เลย ต่อไปผม iDefense ใหม่ผม 3M89 Parash นะครับ แล้วก็มีiDefense แบบ iDefense ที่เขาถูกล็อกก็คือ 9K96 Red Dude นะครับ เป็น iDefense เฉพาะเลย แล้วก็ KA58 Black Ghost ต่อไปผม การ buff เลือดนะครับ คือตอนเนี้ยมิสซูรี่อ่ะ buff เลือดปกติแล้วก็ 388,000 เท่าไหร่หน่อย นิดๆหน่อยๆนั่นแหละ ไม่รู้หลัก ไม่รู้ว่ากี่ร้อยครับผม จำไม่ได้ แล้วใช้งานนี้ลำนี้บ่อยมาก ตอนนี้เลือดก็เขาถูก buff เป็น 49,500 มันก็เยอะนะ แต่ก็ยังสู้ยามาโตะไม่ได้อยู่ดี <laughs> มันก็ยังสู้ยามาโตะไม่ได้อยู่ดี จริง เลือดยามาโตะนี่ 500,000 กันเลยทีเดียว แล้วก็จะ ว่ามีของใหม่ๆด้วยนี่นะ นิวเคลียร์ไหนเนี่ย สงสัยลืมใส่ หา อาร์ดิเฟนใหม่ครับผม เนี่ยผม ก็มีความเสียหาย 40 หน่วยนะครับ 3M89 ความเร็ว 583.2 นอต ระยะทำการ 2.7 กิโลเมตร แล้วก็อัตราการยิง 4 นัดต่อวินาที รีโหลดกระสุน 3.5 วิ และ 1 แมกกาซีนมีทั้งหมด 125 นัดนะครับ แบบนี้เลย หรือที่ว่าแพนเซอร์นะครับ ต่อไปผมตอร์ปิโดใหม่ครับ ตอร์ปิโดสำหรับเลเวลที่ 20 นะครับ ของเลเวล 20 ตอร์ปิโด GUGST Physics นะครับ ความเสียหาย 27,500 ความเร็ว 116.0 ทุย 116.6 น็อต ซึ่งของ tier 3 เลเวล 15 เนี่ย อันนี้คือเร็วที่สุดแล้ว เร็วที่สุด ระยะทำการ 8 กิโลเมตร โอ้ สั้นเหมือนกัน แล้วก็ 1 ลูกนะครับผม ออกมา 1 ลูก เวลา reload 10 reload นี่ 12-13 วินี่แหละ ยุทโธปภัณฑ์ 15 ชุดนะครับ ส่วนเครื่องบินรบทั้งเครื่องบินรบ และเครื่องบินจู่โจมคิดว่านะ โดน buff ถูก buff เลือดนะครับ แต่ว่า บางเครื่องบินบางลำเขาอาจจะถูก nerf เรื่องอาวุธ ถ้าที่ผมเล่นมาเนี่ยเซอร์ไอ S70 เนี่ยโดน nerf นะครับ เคยโดน nerf ปกติแล้วอ่ะ Zircon นะ damage ของเขาก็ 36,500 ตอนนี้คือ 31,000 นะครับ X35 damage เดิมก็ 10,000ถ้วน ตอนนี้ก็ 8,500 นะครับ เท่าที่รู้มาผมรู้แค่นี้แหละ แล้วก็จะมีเรือ เขาเรียกว่าอะไร เรือบรรทุกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ ใน tier 2เดี๋ยวหาก่อนนะครับเดี๋ยวอาจจะช้าหน่อย นี่ครับผม เซนไท075 นะครับ นี่เรือบรรทุกเครื่องบิน ลำใหม่นะครับ ลำใหม่เลย เลือดก็ 115,000 เลือดค่อนข้างน้อยนะครับผมเลือดมันน้อยเกินเลือดมันน้อยไปหน่อยครับผม เนี่ยเปรียบเทียบกับคูเนซอฟนะครับคูเนซอฟเลือดเยอะกว่า มีจรวด1 burst นะครับ มี grenade launcher 2กระบอกนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ด้านหลังใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะครับ โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่อันแรกเลย หน้าที่2หาก่อนหาก่อน อยู่ไหนนะอ๋อนี่ไง อยู่ด้านหลัง อ๋อสองข้างเลย ด้านหลังครับผม โห หาตั้งนานนะครับ แล้วก็มีเครื่องบิน1ชุดนะครับ J15 Flanker D คือตอนนี้ J15 Flanker D เขาถูก คือ missile ของเขาอ่ะมัน remodel ใหม่ เห็น missile ใหม่นะครับ มีเฮลิคอปเตอร์WZ10 นะครับผม3ลำนะครับผม ช่องละ1ลำนะครับ โอ้โห ราคา 2,500,000 ดอลลาร์นะครับ มี Air Defense ถึง6กระบอกนะครับผม ช่องละ3กระบอกนะครับ ดูอื่นๆก่อนสิ มาเดี๋ยวจะเล่น tier 2ก่อนนะครับผม เพราะว่า ตอนเนี้ย J15 Flanker เขาถูก remodel ใหม่ รอก่อนนะครับ โอเค นี่เลย นี่ครับผม อันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาเล่น gameplay กันเลยดีกว่า ไปกัน โอเค นี่ครับผม missile ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เป็นสีฟ้าๆอะไรแบบเนี้ยดูเท่ดีครับผม เท่ขึ้นเลยนะครับผม ไป spot ดีกว่า ผมอาจจะปรับเสียงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเสียงไม่ดัง ทุยเดี๋ยวเสียงดัง แล้วผมมาแล้วผม Independent กลับบ้านสิครับรออะไร กลับบ้าน แหมยาให้มาก็น้อยเหลือเกินนะฮะ4กล่อง มันเป็นแค่เรือบรรทุกเครื่องบินนะผมยากล่องมันจะน้อยกว่าเพื่อนนะครับ แหมถ้ามี7กล่องนี่รอดแล้วนะ ปั๊มยากันมาเลยคิดดู ถ้ามีหมดใครว่าอะไร ถ้ามีแบบ7กล่องเหมือนเดิม ซันตรงข้อดีคือมันเร็วเร็วคล่องตัวดี ใช่ผมเร็วคล่องตัวดี Elephant 10 ป้อมนะครับ เครื่องบินที่ให้มาก็ดีเลยทั้งJ15 Flanker กับเฉิงตู นะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือข้อแรกผมเติมของช้า เติมของช้า 40 วิครับผมข้อเสียข้อแรกเลยเติมของช้า ข้อที่2ไม่มี auto cannon เอ้ยไม่ใช่ auto cannon สิ auto ก็ใช่นี่หว่า พูดทำไม นั่นช่างมัน ครับผม เริ่มจับมองครบแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเรือ tier 3ลำใหม่ที่ยังไม่ได้วางขายครับผม ยังอยู่ในโหมดบอร์ดอยู่นะครับผมเป็นเหมือน Easter egg ครับผม ยิงให้หมดแม็กซ์ซะเลย เลี้ยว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  เอาเรือลำไหนก่อนดี นี่เรือลำนี้เลย นี่ นะครับผมกลับบ้านสิครับรออะไร กลับบ้านสิรออะไร จะมีแก้ความโหดมาก โอเคเติมของเสร็จแล้วผม ได้เวลาออกรบแล้วนะฮะ ชอบจริงเลย บินในแบบ มือเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญชอบจริงเลย ดูอิสระดีนะครับแต่ก็ต้องฝึกฝนนะครับ รอบนี้จะไม่คนนะฮะรอบนี้จะไม่บันไฟนะครับ จะมีแต่บันไดเท่านั้นนะฮะไม่ใช่บันไฟ ขึ้น เดี๋ยวเติมเลือดก่อน เติมเลือดก่อนโอ้โดนโทโมฮอค2 burst สวัสดี KD เขาเรียกว่าอะไร KDDX นี่นะโอ้ยชุดนี้แตก เนี่ยผมตามตรงมันเติมของช้าแหละเลยไม่ค่อยชิน ส่วนใหญ่จะใช้ถ้าเป็นเรือซูเปอร์บินส่วนใหญ่ผมจะใช้เจ้าก่อนนะครับ สวัสดีเฮซอส ยิงเลยผมยิงได้ยิงเลยนะครับ โอ้แรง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  ชุด โอ้โหของแรงนะครับ เฮ้ยฉันคิวบ้างให้ฉันคิวบ้าง ยา โอ้ อดเลย อดเลยนะฮะ มาผมต่อไปก็ tier 3นะครับไม่รู้ว่าจะเจอ ไม่รู้จะเจอArsenal Ship หรือเปล่านะครับผมเรือคลังแสงนะฮะ โอเคครับผมรอบนี้ผมเจอ เรือ ลำใหม่ผม Arsenal Ship นะครับ นี่ทางนู้นเลย ตั้ง5กิโลนู่นอยากเห็นไง Arsenal Ship หรือเรียกว่าเรือคลังแสงนะครับ หรือจะเรียกว่า USS Montana BB 67 ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ผู้ทรงเรือมันล้ำดีอะ นี่ก็คือ Easter Egg นะครับผมยังไม่ออกวางขายแบบจริงๆเลย จริงๆจังๆยังไม่ออกวางขาย แต่ชอบนะครับลำนี้มันดูล้ำยุคดีอะนะครับผมเปลี่ยนเป็นปืนกลก่อนจะได้ซูมได้ไกลขึ้นนะครับ นี่ครับผม ก็จะมีปืนใหญ่หนึ่งกระบอกผมเรียวกันนะครับผมอยู่หน้าเรือนะครับ โอ้ยมันก็จะแหลกๆอย่างนี้แหละ แล้วก็มี grenade launcher 4กระบอกผมเป็น IUR นะครับ มีหน้าหลังเลยหน้า2หลัง2นะครับมีเฮลิคอปเตอร์1ลำนะครับ Elephant 4กระบอก autocannon 2กระบอกผมอยู่ด้านหน้าทั้งคู่เลยนะครับ แต่มันก็จะแอบแหลกอย่างนี้แหละครับ เวลาอัดคลิปมาก็จะแหลกอย่างนี้แหละแล้วก็มีจรวดถึง4 burst นะครับคิดว่านะครับ ซอง เรียกว่าอะไร 2 burst 1ปุ่ม 1 burst 1ปุ่ม และ 1 burst 1ปุ่ม หรือถ้าผมจะเรียกแบบง่ายๆคือ 211 นั่นแหละ ลำนี้มันล้ำยุคดีครับผม ในชื่อมันก็บอกว่า USS Arsenal Ship เรือคลังแสงครับผม ชอบนะ มันล้ำสมัยดีนะครับ เงวมิสซูรี เรือประจันบานมันต้องแบบ มันต้องขับเคลื่อนอ่ะ มันต้องเคลื่อนที่ก่อนถึงมันจะเลี้ยวได้นะครับ ถ้าเราหยุดนิ่งอ่ะ มันจะเลี้ยวไม่ได้ครับผม นี่คือข้อเสียของเรือประจันบานนะครับ ครับ <coughs> โอเคครับ ก็หากมีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน หรือยังไม่ครบถ้วน ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็การอัปเดตในครั้งนี้ครับผม อัปเดต 0.49.0 ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป สำหรับผมแล้ว NTWGaming ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ